ทองคำนิวยอร์กสหรัฐ เด้งรอรับจะทำสถิติใหม่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วใช่หรือไม่เมื่อคืนขึ้นมาถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะฮะรับกับกระแสว่าการประชุมแบงก์ชาติสำคัญญี่ปุ่นสหรัฐและอังกฤษจะเข้าสู่เส้นทางที่เรียกกันว่าดอลลาร์อ่อนและทองคำไปต่อผนวกกับกรณีของ key man คนสำคัญกลุ่มฮามาสเสียชีวิตทองคำเตรียมตัวนะฮะ ร่วมคุยกับบัญชาโดยบางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว หนึ่งในการประชุมของแบงก์ชาติที่สำคัญและทรงอิทธิพลแห่งหนึ่งของโลกก็คือญี่ปุ่นออกมาตามคาดจริงๆวันนี้ที่มาสายก็อยากให้รอผลการประชุมตรงนี้นี่ออกมานะครับ ทองคำนิวยอร์กสหรัฐ เด้งรอรับจะทำสถิติใหม่สูงสุดเป็นประวัติศาสตร์ใกล้เข้ามาทุกขณะแล้วใช่หรือไม่เมื่อคืนขึ้นมาถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะฮะรับกับกระแสว่าการประชุมแบงก์ชาติสำคัญญี่ปุ่นสหรัฐและอังกฤษจะเข้าสู่เส้นทางที่เรียกกันว่าดอลลาร์อ่อนและทองคำไปต่อผนวกกับกรณีของ key man คนสำคัญกลุ่มฮามาสเสียชีวิตทองคำเตรียมตัวนะฮะ ตลาดซื้อขายทองคำนิวยอร์กสหรัฐทบทวนกันนิดนึงนะครับในคืนที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าเอา gold spot ก่อนคือราคาทองคำส่งมอบทันทีนะครับเมื่อคืนขึ้น ยี่สิบเอ็ดเหรียญเจ็ดสิบเซนต์ปิดที่ สองพันสี่ร้อยสาม ดอลลาร์สหรัฐ สองสี่ศูนย์สามจุดสามเจ็ด สายทองคำบอกใจชื้นเลยในที่สุดกลับมายืนเหนือ สองพันสี่ร้อย ดอลลาร์ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในขณะเดียวกันนะครับ Gold Future อันนี้ขึ้นแรงนะครับ Gold Future หรือว่าทองคำล่วงหน้าของนิวยอร์กสหรัฐนั้นเมื่อคืนดีดแรงนะฮะเจ็ดสิบสอง ดอลลาร์ถ้วนๆนะฮะกลมๆเลยนะครับและดันราคาขึ้นปิดเหนือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ ไปถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญเก้าสิบ เซนต์ต่อออนซ์เท่ากับเมื่อคืนขึ้น สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และนั่นก็หมายความว่าตอนนี้เนี่ยนะครับราคาทองคำไม่ว่าจะเป็นส่งมอบทันทีคือ gold spot แล้วก็ล่วงหน้าก็คือ future นั้นเหนือ สองพันสี่ร้อย เป็นที่เรียบร้อย น่าสนใจก็คือขึ้นไปจ่อใกล้ๆระดับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ สำหรับ Gold Future ส่วนต่างที่ขึ้นไปถึงขณะนี้โดยเฉพาะในช่วง สองสาม วันก่อนหน้านั้นมีการปรับลดลงเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปนะครับว่านักลงทุนเนี่ยเขารอการตัดสินใจและประชุมของธนาคารกลางสำคัญทั่วโลกถึงสามแห่งแต่น้ำหนักมากที่สุดอยู่ที่อเมริกาและอเมริกาก็คือคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายนะฮะสำหรับการประชุมสองวันติดและพรุ่งนี้เช้าไม่ต้องพรุ่งนี้เช้าครับเอาถ้าใครนอนดึกหน่อยนะฮะประมาณสักตีสองตีสามของวันพรุ่งนี้ก็คือค่ำคืนนี้นะฮะรู้เลยครับว่าตึงดอกเบี้ยต่อแน่แต่ จะส่งสัญญาณลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่นะครับในขณะเดียวกันช่วงสายวันนี้แบงก์ชาติญี่ปุ่นประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยบางคนบอกเซอร์ไพรส์ตลาดบางคนบอกหักปากกาเซียนบางคนบอกเอ๊ะมันก็ไม่น่าจะต้องหักปากกาเซียนเพราะเขาก็ส่งสัญญาณอยู่แล้วว่าเขาต้องขึ้นนะครับและการขึ้นดอกเบี้ยของธนาคารกลางญี่ปุ่นในช่วงสายวันนี้ทำให้อัตราดอกเบี้ยของเขาเนี่ยนะครับจากเดิมเคยติดลบและขึ้นมาครั้งแรกขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกเนี่ยมันขึ้นมาขึ้นมายืนเหนือเกินศูนย์ขึ้นมาได้นิดๆนะฮะและในที่สุดก็สามารถขึ้นมายืนต่อได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็เลยส่งผลให้เป็นไงฮะ วันนี้เงินเยนจะออกอาการผันผวนแคบๆเท่านั้นเองครับเพราะเขาจะจัดระเบียบใหม่เท่านั้นเองเรื่องของความตกใจกลัวว่าตกลงแล้วเนี่ยเขาจะยังเข้าเยนต่อหรือเปล่าหรือว่าจะทิ้งเยนต่อทีนี้จะเหลือการประชุมซึ่งผลจะออกมาไล่เลี่ยกันเลยนะฮะก็คือธนาคารกลางสหรัฐและเดี๋ยวเรารู้วันที่หนึ่งขณะเดียวกันแบงก์ชาติอังกฤษก็จะรู้วันที่หนึ่ง ทีนี้เราจะได้เห็นเลยครับว่าการเคลื่อนไหวของเงินดอลลาร์สหรัฐนี่สามสกุลหลักๆเลยนะฮะดอลลาร์ปอนด์สเตอร์ลิงเยนญี่ปุ่นเนี่ยนะฮะจะไปในทิศทางไหนนะครับ มีผลกระทบกับราคาทองคำอย่างแน่นอนนะฮะนั่นก็หมายความว่าอะไรครับท่านผู้ชมสังเกตไหมตอนนี้ ธนาคารกลางสำคัญใหญ่ๆของเศรษฐกิจที่เบิ่มๆของโลกเนี่ยเขาจะใช้วิธีรักษาช่วงว่างหรือระยะความแตกต่างของดอกเบี้ยอเมริกาเทียบกับดอกเบี้ยของบ้านตัวเองไม่ให้มีช่องว่างอะไรที่ห่างไปจากกว่าในอดีตที่ผ่านมาโดยเฉพาะในหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาเพราะอะไรทราบนะฮะ ประมาณปีกว่าที่ผ่านมาดอกเบี้ยของอเมริกานั้นตรึงนิ่งๆอยู่ตลอดเวลา ขนาดตรึงนิ่งๆตลอดเวลาเนี่ยยกตัวอย่างเช่นดอกเบี้ยญี่ปุ่นซึ่งติดลบหนักและเพิ่งจะมาขึ้นครั้งแรกเนี่ยนะครับเยนยังถูกเหวี่ยงลงไปต่ำสุดในรอบสามสิบแปดปีครั้งแล้วครั้งเล่าจนกระทั่งแบงก์ชาติญี่ปุ่นรวมถึงกระทรวงการคลังญี่ปุ่นเนี่ยอัดเงินนับไม่รู้ ตัวเลขเครื่องคิดเลขกดไม่ได้ไม่รู้กี่รอบเพื่อไม่ให้เยนมันแย่ไปกว่านี้ไม่ให้ลงไปถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบซะด้วยซ้ำไปนะครับในขณะเดียวกันสองสามวันนี้เยนมันขึ้นแข็งนะมันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่เป็นเพราะว่าเขาก็เก็งถูกของเขานะครับว่าที่สุดแล้วแบงก์ชาติญี่ปุ่นต้องขึ้นเพื่ออะไรฮะเพื่อรักษาช่องว่างของดอกเบี้ยของเขากับอเมริกาเพราะเขามั่นใจแล้วว่ากันยายนเนี่ยดอกเบี้ยอเมริกาจะลงตามที่หลายคนให้น้ำหนักว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงแน่เพราะท่านผู้ชมคิดดูสิครับว่าจากเดิมที่ดอกเบี้ยอเมริกานิ่งและของเขานี่ต่ำมากพยายามดีดดีดขึ้นไปในขณะเดียวกันดอกเบี้ยอเมริกากำลังจะกดลงครั้งแรกซึ่งก็จะลงมานิดๆนะฮะช่องว่างตรงนี้นะฮะยิ่งบีบให้แคบเท่าไหร่เนี่ยนะครับเงินก็ไหลออกน้อยเท่านั้น นะ แบงก์ชาติจีนยังตัดสินใจทำอย่างนี้เลยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วซึ่งเราก็เล่าไปแล้วถูกไหมครับดังนั้นแล้วนี่นะครับท่านผู้ชมครับอาการที่จะทำให้ทองคำนั้นขึ้นไปต่อนี่คือมาจากปัจจัยของการลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐปัจจัยที่สองก็คือเช้าวันนี้แหละครับก็คือถ้าเหตุการณ์ลุกลามต่อหลังจากคีย์แมนคนสำคัญของกลุ่มฮามาสนะฮะเสียชีวิตที่อิหร่านและก็อย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ในตอนคลิปเรื่องน้ำมันว่าถ้าหากว่าพิสูจน์กันได้หรือว่ามีการยอมรับกันชัดเจนว่าฝ่ายไหนเป็นคนกระทำ โดยเฉพาะยิ่งถ้าสมมติอิสราเอลยืนยันว่าเขาทำแล้วปรากฏว่า ผลกระทบมันเริ่มแผ่วงกว้างออกหรือเปล่าตัวนี้จะดันราคาทองคำต่อด้วย หรือต่อให้ตรงนี้เป็นเพียงแค่เหตุการณ์ชั่วคราวอิสราเอลไม่ใช่คนทำสมมุตินะฮะ มันก็จะมีจังหวะของการอะไรครับการลงอัตราดอกเบี้ยที่จะเกิดขึ้นกับผลการประชุมในคืนนี้ก็มีโอกาสที่จะดันทองคำต่ออีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าขาไหนก็แล้วแต่ก็อาจทองคำอาจจะมีน้ำหนักในการดันราคาต่อแต่อยากจะฝากเตือนท่านผู้ชมนิดหนึ่งนะครับเพราะผมเคยทำหลายคลิปไปแล้วก่อนหน้านี้ว่าระวังทุกครั้งที่ทองคำพุ่งขึ้นแรงในวันถัดมาจะเกิดการทำกำไรเฉพาะหน้าทันทีไม่ใช่กำไรสั้นนะกำไรเฉพาะหน้าเลยเพราะรูปแบบกับพฤติกรรมในการลงทุนทองคำนับตั้งแต่ปัญหาของอิสราเอล นะครับไม่ลุกลามแล้วก็ไม่มีการโจมตีถึงขั้นเป็นสงครามขยายวงกว้าง ในขณะเดียวกันยูเครนกับรัสเซียก็ไม่ได้โต้ตอบกันอย่างรุนแรงเหมือนตอนที่เปิดฉากใหม่ๆเมื่อสามปีที่แล้วไอ้ปัจจัยเกี่ยวกับความขัดแย้งทางภูมิภาคเนี่ยมันมีน้ำหนักลดทอนลงไปเยอะ มันจะเหลือแต่น้ำหนักปัจจัยของเรื่องของลงดอกเบี้ยเท่านั้นเองนะครับดังนั้นก็เตือนท่านผู้ชมนิดหนึ่งเมื่อคืนขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมฮะเดี๋ยวดูคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อนะครับเพราะฉะนั้นทองคำแน่นอนครับยังคงเป็นสินทรัพย์ที่ผมเคยถามท่านผู้ชมหลายครั้งแล้วว่าอะไรน่าลงทุนมากกว่ากันถูกไหมฮะอ่างั้นถามท่านผู้ชมเลยนะครับว่า ระหว่างหุ้น ทองคำท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรมากที่สุดในช่วงที่เหลือของปีนี้ส่ง ถ้าใครคิดว่าถือทองคำมากกว่าพิมพ์ทองคำถ้าใครคิดว่าลงทุนน้ำมันอ่าถ้าใครคิดว่าลงทุนหุ้นมากกว่าพิมพ์หุ้นเลยนะครับจะหุ้นไทยหุ้นนอกก็ได้ไม่ว่ากันนะครับ ระหว่างสองอย่างทองคำกับหุ้นท่านผู้ชมจะลงทุนอะไรมากกว่ากันในช่วงที่เหลือของปีนี้ส่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ